สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากชั่วโมงที่แล้ว นักเรียนได้ฝึกจับขลุ่ยเพียงออ อีกทั้งฝึกเป่าไล่เสียงโน้ตทั้งเจ็ดเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะกลับมาฝึกปฏิบัติการเป่าขลุ่ยเพียงออกันอีกขั้นหนึ่ง นั่นก็คือการนำโน้ตเพลงลาวจ้อย ที่นักเรียนได้ฝึกขับร้องไปเมื่อหลายชั่วโมงก่อนนะคะนำมาเป่า โน้ตเพลงลาวจ้อยที่นักเรียนได้ศึกษาไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนกลับไปทบทวนอีกรอบนะคะ เพื่อให้นักเรียนจดจำได้ง่ายขึ้น ไปชมพร้อมๆกันค่ะ โน้ตเพลงลาวจ้อยที่เราจะใช้ฝึกกันในวันนี้ เราจะใช้โน้ตเพลงลาวจ้อยในท่อนที่หนึ่ง ซึ่งสามารถร้องเป็นทำนองได้ดังนี้ค่ะ โดเรมีเร มีเร โดเรมีเร โดเรมีซอน เมื่อนักเรียนจำโน้ตท่อนที่หนึ่งเพลงลาวจ้อยได้แล้ว เราไปฝึกปฏิบัติการเป่าขลุ่ยโน้ตเพลงลาวจ้อยท่อนที่หนึ่งพร้อมกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้นักเรียนจับขลุ่ยให้ถูกต้อง จากนั้นพูดโน้ตเพลงลาวจ้อยท่อนที่หนึ่งพร้อมฝึกเปิดปิดนิ้วมือให้ตรงตามตัวโน้ตที่นักเรียนพูดนะคะ โด เร มี เร มี เร โด เร มี เร โด เร มี ซอน ฝึกซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ โด เร มี เร มี เร โด เร มี เร โด เร มี ซอน เมื่อนักเรียนฝึกเปิดปิดนิ้วได้อย่างชำนาญแล้ว ขั้นตอนที่สองให้นักเรียนร้องเป็นทำนองเพลงลาวจ้อยท่อนที่หนึ่งพร้อมฝึกเปิดปิดนิ้วให้ตรงกับทำนองที่นักเรียนร้อง ดังนี้ค่ะ โดเรมีเร มีเร โดเรมีเร โดเรมีซอน น ฝึกซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ โดเรมีเรมีเร โดเรมีเร โดเรมีซอน เมื่อนักเรียนฝึกเปิดปิดนิ้วตามทำนองเพลงลาวจ้อยท่อนที่หนึ่งได้ชำนาญแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการฝึกเป่า ให้ตรงทำนองเพลงกับที่นักเรียนฝึกไปแล้วนะคะ เทคนิคการเป่า ให้นักเรียนจดจำง่ายๆก็คือ โน้ตไหนเป็นโน้ตเสียงยาว ให้นักเรียนเป่าด้วยลมยาว โน้ตไหนเป็นโน้ตเสียงสั้น ให้นักเรียนเป่าเป็นลมสั้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตวิธีการเป่าขลุ่ย เพลงลาวจ้อยในท่อนที่หนึ่งให้นักเรียนรับชม ฝึกซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถฝึกเป่าขลุ่ยได้ง่ายๆด้วยสามขั้นตอน นั่นก็คือ หนึ่ง พูด และฝึกเปิดปิดนิ้ว เมื่อพูดและฝึกเปิดปิดนิ้วจนชำนาญ ก็เปลี่ยนไปเป็นร้องเป็นทำนองเพลง เมื่อเปิดปิดนิ้วตามทำนองเพลงที่ร้องได้ ก็เป็นขั้นตอนสำคัญในการปรับ ซึ่งวิธีการเป่า ให้นักเรียนจดจำได้ง่ายๆก็คือ โน้ตไหนเป็นโน้ตเสียงยาว เราต้องเป่าด้วยลมยาว โน้ตไหนเป็นโน้ตเสียงสั้น เราต้องเป่าด้วยลมสั้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตวิธีการเป่าขลุ่ยโน้ตเพลงลาวจ้อยท่อนที่หนึ่งอีกหนึ่งรอบให้นักเรียนชมนะคะ คลิปนี้เป็นการเป่าโน้ตเพลงลาวจ้อยท่อนที่หนึ่ง ในระยะใกล้เพื่อให้นักเรียนเห็นวิธีการเปิดปิดนิ้วมือได้อย่างชัดเจนนะคะ สังเกตให้ดี โน้ตเพลงลาวจ้อยท่อนที่หนึ่ง นักเรียนจะเปิดปิด รูบังคับเสียง เพียง รูที่หนึ่งถึงรูที่สี่เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้นักเรียนชมอีกหนึ่งรอบค่ะ หลังจากที่นักเรียนฝึกฝนจนเกิดความชำนาญแล้ว ให้นักเรียนอัดเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ห้องเรียนของนักเรียน เพื่อให้ครูประเมินให้คะแนนได้เลยนะคะ ครูขอให้นักเรียนตั้งใจฝึกฝน เมื่อเกิดความชำนาญ สามารถอัดคลิปสั้นๆ ส่งครูเพื่อให้คะแนนได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ